วันนี้มีรถประดังวิ่งอ่ะ วันนี้มีรถประดังวิ่งอ่ะ มันเขาว่า21เดือนหน้าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ที่วิ่งร้อน69 จะร้องดิ
เป็นเครื่องเดิม
ไอ้เนี่ยเราบอกเราเดือนหน้า จะวิ่งเลยใช่ไหมพี่แตก หมดแล้วนะ
แม่รถประดังมา
โปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
นี่นะครับก็ต้อนรับการกลับมานะครับของ
ขบวนรถที่จอดที่ใน
ขบวน45นะครับ
ขบวนรถพิเศษขบวน37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพมาทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาวิ่งอีกครั้ง ยินดีต้อนรับกลับมาวิ่งอีกครั้งครับปนังเบซา
แล้วก็ขบวน 45 นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังจากที่งดไปเกือบ 2 ปีนะครับ
ใช่
เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้ก็กลับมา เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากที่ปิดไปตอนนั้นวิ่งหาดใหญ่ปนังเบซา
ครับผม
ในที่สุดมันก็วิ่ง
อย่างวันนี้ก็มีพี่โดมนะครับแล้วก็ไมเนอร์นะครับอยู่ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
โปรดทราบครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37/45 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก และกรุงเทพปลายทางสถานี ปานังเบซาผู้โดยสารที่มีตั๋วกับขบวนรถเที่ยวนี้นะครับโปรด เตรียมสิ่งของและสัมภาระท่านรอรถได้เลยครับ
เมื่อกี้นั่งไม่แดงนะ เขียวแล้ว ไปทางนี้เขียวหลังเขียว แล้ว
กลับมาอีกครั้ง
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37/45 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
แล้วก็ลาก่อนขบวนแรกของวันนี้ หลังจากที่ขบวนแรกมา อันนี้ไม่ใช่ก็เด็กที่ไหน แต่ นี่เขาป้ายของรถ รถไม่มีตัวตน ไอ้เมื่อก่อน มาถึงป้ายใส่รถไงแต่รถพิเศษ
มากเลย
อันนี้ก็รถวนกันนะ ต่อจะไปตักรถไงแล้วก็เอารถผมไปตักกระดาษหาดใหญ่ที่ต่อ
แสดงว่าเขาปล่อยวิ่งก่อนไงเพราะว่าสิ่งที่เขาว่าไปวันที่21ที่2
ก็ใส่เดือนนี้แหละเนาะเพราะว่าเขาปล่อยก่อน
น้ำตก
แล้วก็ที่โลก้าเป็นวันที่1
ก็ต้อนรับการกลับมานะครับของขบวน 37 และ 45 แบบเต็มรูปแบบนะครับ
ในที่สุดมันก็กลับมา
<laughs> วันนี้ก็มากับพี่โดมนะครับ แล้วก็ไมเนอร์ <laughs> เฮ้ย
ไมเนอร์อย่าเดินหลบกล้อง
<laughs>
เดี๋ยวไปทางมูลเขตต่อไหม
โอเค อันนี้อาจจะเป็น YouTube Short เนาะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ